และในคลิปนี้นะครับเรามาดูการทำภาพปกติดแท็กติดเทรนด์ Rockstar กลางถนนเยาวราชกัน
เธอเป็น rockstar เธอมีศิลปิน ของคุณ
ด้วยโปรแกรม Canva ง่ายมากๆเลยเรามาลองทำกันดูครับ
ลาลิซ่าคุณช่วยสอนภาษาญี่ปุ่นให้ฉัน
เข้าไปที่ youtube dot com จากนั้นก็ search ไปเลย rockstar Lisa นะแล้วเราก็ขึ้นมาเป็นวิดีโอลักษณะแบบนี้ งั้นเดี๋ยวเราลองเลือกตรงส่วนไหนที่เป็นส่วนแบบเด็ดๆของลิซ่ากันนะ น่าจะเป็นบริเวณที่คนนิยมกัน โอเค เราเจอเฟรมที่เราอยากได้แล้วนะ เราก็ crop screenshot มาเลยครับสำหรับ Windows ก็กดคอนตัวปุ่ม Windows Shift แล้วก็ S นะครับ แล้วก็ก็เลือกบริเวณที่เราต้องการเลย หลังจากที่เรา crop เรียบร้อยแล้วก็เปิดแอปที่ชื่อว่า Canva เนื่องจากว่าภาพโพสต์เนี่ยมันจะเป็นแนวหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ ดังนั้นผมจะเลือก template มาเป็นแบบโซเชียลมีเดียและเลือกเป็นแบบ Instagram Post แล้วกันนะ คลิกที่ Instagram Post เรียบร้อยก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ เมื่อกี้เรา Copy เพลง Lisa มาแล้วเนาะให้ตัวหน้าจอจากเฟรมใน YouTube เราก็กด Ctrl V เพื่อ paste ภาพนั้นลงไปเลย หลังจากที่ภาพมาเรียบร้อยเนี่ยแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะ เราก็ซูมตัดย่อขยายอะไรให้ดีนะครับ จากนั้นเราก็มาลองลบสิ่งต่างๆแล้วออกจากรูปกันดีกว่าเนาะ บางคนก็ชอบมี Rockstar ภาษาอังกฤษลอยๆ แบบนี้นะ บางคนไม่อยากได้ก็ลบออกก็ได้นะ วิธีการลบทำอย่างไรนะครับ ใน Canva เนี่ยมี Magic Studio ที่เราสามารถจะลบคนลิซ่าออกไป รวมถึงตัวอักษรและองค์ประกอบต่างๆ ที่เราไม่ต้องการได้ เดี๋ยวผมจะลองลบให้ดูนะ เบื้องต้นเนี่ยอยากจะลบในส่วนที่มันดูแล้วละเกะละกะออกก่อน โดยวิธีการใน Canva นะครับ กดที่รูปและเลือกที่ Edit Image พอกดเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะขึ้นเป็น Magic Studio แบบนี้เนาะ ตัวที่เราต้องการจะลบก็คือคนน้องลิซ่านะ เราใช้ตัวที่เรียกว่า Magic Eraser ก็ได้ คลิกที่ Magic Eraser เลย เมื่อคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไป จากนั้นก็ระบายสีในส่วนที่เป็นน้องลิซ่าแบบนี้เลยนะ แล้วกดลบ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องลิซ่าหายไปแล้ว แล้วก็อย่างที่บอก เอ ไอ มันก็ฉลาด มันก็เติมภาพให้เราด้วยข้างหลัง ดูส่วนอื่นอีกที่เราอยากจะลบนะ ก็คืออย่างเช่น พวกแถบ YouTube ตรงนี้เราไม่อยากได้ก็อย่าลืมลากออกไปให้ยาวๆเลย เพราะว่าเราไม่ได้อยากได้ตำและกดปุ่มลบ โอเคครับ โอ้ ดูเนียนมากเลยนะเนี่ยตอนนี้ จากนั้นถ้าใครอยากจะลบตัวอักษรตัวหนังสือก็ลบไปได้ตามใจชอบนะ วิธีเดียวกันเลย แต่ในที่นี้ผมก็อยากจะเก็บตัวหนังสือไว้นะ ดังนั้นผมขอไม่ลบกันแล้วกันนะครับ ลองกด back กลับมาที่หน้า Canva เราจะเอาตัวละครใส่เข้าไป ก็ผมก็เลือกหมีน้องเนยแล้วกันนะครับเพิ่งหามาเมื่อกี้เลย แล้วเรากลับมาที่วิดีโอของเรานะ รูปภาพ background นี้นะครับ ผมก็จะ Copy หมีน้องเนยออกมาปึ๊บออกมาแล้ว แล้วก็ crop น้องหมีน้องเนยนะ กดมุมข้างๆนี้นะครับ แล้วก็เลือกหมีน้องเนยมาวางในตำแหน่งที่เราอยากได้ แต่ก็ดูแล้วน้องเนยเนี่ยโอ้มี background เนาะเราควรจะต้องตัด background ออกก่อนไม่งั้นจะดูไม่เนียน วิธีการตัด background เนี่ยผมมีอีกวิดีโอหนึ่งนะ สามารถจะเข้าดูได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ใช้ Canva Pro อยู่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกก็มีวิธีการทำ background ออกง่ายๆเลย โดยไปที่ Edit Image แล้วก็เลือก Background Remover เมื่อกดไปปุ๊บ มันก็จะหมุนแล้วก็จะ remove background ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ ใครที่ไม่ได้ใช้ตัว Pro ก็เหมือนเดิมนะ สามารถที่จะไปใช้โปรแกรมในคลิปที่ผม เคยโพสต์เอาไว้ให้แล้ว โอเค เอ ไอ ทำงานเรียบร้อยแล้ว ได้น้องหมีน้องเนยมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ค่อยๆย่อน้องหมีมาในตำแหน่งที่เราอยากได้นะ แล้วก็วางเอาไว้บนพื้นหลังเลย จากนั้นก็ปรับแต่งได้ตามต้องการนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวดูแล้วมันมีความเด็ดเด่นแบบนี้ก็ถือว่าถ้าชอบก็ดีนะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถที่จะไปปรับสีให้มันดูเนียนขึ้นได้นะครับ โดยคลิกที่รูปแล้วก็เลือกที่ Image Edit Image จากนั้นไปที่เมนู Adjust ด้านบนตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกเลยครับว่าเราจะปรับสีปรับความมืดปรับความสว่าง ให้มันเหมือนกับรูปภาพได้อย่างไรในที่นี้ ผมอาจจะลองปรับความสว่างลดลงนิดนึง มันจะได้ไม่โดดเด่นมากนะครับ มีคอนทราสต์เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะ อาจจะมีไฮไลท์เพิ่มมาอีกนิดหน่อย เพราะว่าพระฉาก Rockstar เนี่ยมันมีไฮไลท์ค่อนข้างเยอะนะครับ จะได้ดูเนียนขึ้นนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำภาพ Rockstar เดี๋ยวเราลองมา Export ออกไปนะ วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ ไปกดที่ปุ่มแชร์ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างกดดาวน์โหลด แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นรูปแบบ พี เอ็น จี แล้วกดดาวน์โหลด แค่นี้รูปของทุกท่านก็พร้อมที่จะไปโพสต์ผ่านในโซเชียลมีเดียให้ cool ๆกันแล้ว แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าโอ้ใช้ Canva ฟรี แต่ว่าตัวโปรไม่มียังไม่อยากจ่ายตังค์ทำยังไงดีเอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลบตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้โหลดที่ลิงก์ด้านล่างเลย ไปโหลดกันฟรีๆข้างล่างนะ กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็เอารูปของตัวเองนั่นแหละมาประกอบกันเองต่อกันแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ